สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยถึงแลกอะไรดี เนื่องจากว่าอันนี้เอามาจากไหนก่อน ต้องคุยก่อนนะครับว่าเราได้จากการลงอีเวนต์นั่นเองนะอีเวนต์ก็คือไอ้ด้านซ้ายตรงนี้หลังจากลงเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ของมาซึ่งเอาเศษตรงนั้นอะมาแลกอะไรดีงั้นเดี๋ยวผมจะมาชี้เป้าเลยและกันนะครับแต่ว่าในการชี้เป้าเนี่ยผมจะต้อง แบ่งแยก ID ก่อนนะเนื่องจากว่า ID มันมี2ลักษณะนะครับอย่างที่1ก็คือเป็น ID เริ่มต้น กับอย่างที่2เนี่ยคือ ID full มันมีอยู่2ลักษณะแยกก่อนนะอ่ะพอหลังจากแยกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ในการบอกเลยแล้วกันนะครับ อยากให้เห็นก่อนนะฮะว่า ID full เนี่ยสิ่งที่ควรแลกคือพวกนี้เลยครับเห็นปะเนี่ยไอ้พวก4ดาวพวกเนี้ยเนี่ยมันมีอยู่4ตัวนะครับเนี่ยตั้งแต่ยาซอฟถึง มีฮอกเลยเหตุผลเพราะว่าคุณจะต้องทำ boost เพิ่มอันนี้คือส่วนแรกส่วนที่2นะครับก็คือในส่วนของ3ดาวตรงนี้ครับต่อเนื่องเลยครับเนี่ยเอาแลกมาให้หมดเลยครับโอเคปะ เดี๋ยวมีบางคนงงว่าเอ้าแล้วจะแลกทำไมก็เนื่องจากว่าในส่วนของ ตัวละครพวกนี้ถึงแม้ว่าคุณจะ boost ตันอยู่แล้วแต่เศษพวกนี้เราสามารถแลกได้เอาเป็น up เป็น4ดาวเพิ่มครับคือเอาไปแลกเปลี่ยนอ่ะคือทุกๆ10เศษของไอตัวนี้เราสามารถเอาไปแลกเศษเป็นของ4ดาวได้อ่ะเผื่อมีคนงงเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า จะได้เห็นภาพตรงกันนะอย่างแรกเดี๋ยวไปที่ตัว3ดาวก่อนนะครับอุ้ยผิด ไปที่ตัว3ดาวนะเดี๋ยวขอเลือกที่ธาตุนะครับแล้วก็ตัว3ดาวเป็นตัวนี้อ่ะเป็นกัปตันคุโระก็ได้ครับแล้วจากนั้นเนี่ยมาหน้านี้เห็นป่ะ exchange off ก็คือทำการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยก็คือแลกตรงนี้ให้เป็นอันนี้ให้หมด เอาไม่ได้ซะงั้น อ่ะเดี๋ยวมันแป๊บนึง เนี่ยเห็นป่ะคือมันบอกอยู่เนี่ยครับ อันเนี้ยทุกๆ10เศษเนี่ยสามารถแลกระดับ4ได้1อันเนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้ครับซึ่งคุณสามารถแลกได้นะโอเคป่ะเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมมีอยู่70ใช่ป่ะถามว่าผมแลกเลยได้ไหมก็แลกได้7อัน ทันทีนะครับแลกเลยได้ไหมหรอคำตอบก็คือได้ครับเพราะว่าผมมีเศษตัวละครหมดแล้ว เนี่ยก็แลกได้เลยจบ เรียบร้อยเห็นป่ะดังนั้นเราก็จะได้เศษตรงนี้เพิ่มซึ่งส่วนตัวผมมีแล้ว400เอ้ย800หมายความว่าผมสามารถอัพตัว ได้4ตัวนะครับ4ตัวคือจะเน้นในตัวที่ตัวละครเล่นยากยกตัวอย่างเช่นฟี่เซเน็กแมน ฟี่เซอร์เหลืองมาแล้ว2ตัวเห็นป่ะหรืออาจจะเป็นนิกะก็ได้เพราะนิกะ1 challenge เนี่ยเก็บตั้ง2ล้าน7ซึ่งแม่งเก็บยากมากอะไรอย่างเงี้ยคือเราไปเก็บ ในสำหรับตัวละครที่แบบเล่นยากหรือตัวละครที่มันเก็บยากเกินไปอ่ะเพราะคนแม่งเล่นเยอะกันจัดๆโอเคไหมโอเคไหมหวังว่าจะเห็นภาพนะครับดังนั้นผมเลย อยากให้แลกตรงนี้ไว้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้เคลียร์นะเคลียร์นะอ่ะเดี๋ยวบอกเป็นประเด็นต่อมาครับ ในส่วนของอันดับต่อมาเนี่ยคือตัวละครซาไกครับถามว่าเป็นตัวละครแรกที่ต้องแลกเลยไหมคำตอบคือใช่เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เราหาเศษไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยยังไงก็ต้องแลกเอาไว้เนาะส่วนหลังจากแลกหมดแล้วเนี่ยก็แลกพวก2ดาวต่ออันนี้คือในกรณี ID full นะส่วนมีคนถามเอาแล้วเงินล่ะแลกอยู่แล้วเงินเราแลกอยู่แล้วแต่เศษมันใช้น้อยมันใช้นิดเดียวดังนั้นผมเลยจะไม่พูดนะ ID ใครถ้า EXP ยังไม่ครบอาจจะยัดก็ยัดไป ส่วนอันเนี้ยก็หลังสุดงงว่าอันเนี้ยสำคัญสุดเนี่ย1อันกับ2อันเนี่ยเพราะว่าเงินเราต้องเอาไว้อัพ overboost อยู่แล้วไอ้2อันเนี้ยต้องแลกอยู่แล้วและซาไกอ่ะต้องแลกอยู่แล้วนะครับเคลียร์นะเคลียร์นะอ่ะอันนี้คือในกรณีที่ ID full อันดับต่อมาครับ ID ที่ยังไม่ full หรือ ID เริ่มต้นผมแนะนำได้แค่ว่าไอเศษ4ดาวเนี่ยต้องแลกทุก ID อยู่แล้วนะซึ่งมันใช้น้อยนะไอเนี่ยมันใช้น้อยแลกมาก่อนอันดับต่อมานะครับคือคุณต้องไปแลกตัว2ดาวครับเนี่ย2ดาวคือมันจะสลับหน้ากันเนี่ยอันนั้นคือเอาจากบนลงล่างแต่ถ้า ID เริ่มต้นเอาจากล่างขึ้นบนครับก็คือคุณจะต้องอาจจะต้องแลกเศษ boost พวกนี้ด้วยนะซึ่ง ID full ไม่แลกนะครับส่วน ID ยังไม่ full เนี่ยแลกอันนี้ก่อนเลย2ดาวเนี่ยเอาให้เรียบเห็นปะเนี่ยเอาให้เรียบครับพอ2ดาวเสร็จปั๊บ3ดาวต่อเลยแต่4ดาวไม่ต้องแลก โอเคปะ4ดาวคุณจะแลกแค่ตัว R ลองก็ได้ตัวเดียว เหตุผลเพราะว่า R ลองเนี่ยเราสามารถเอาเป็นซับได้นะฮะเป็นในส่วนของมนุษย์เงือกผมเลยบอกว่าไอเนี่ยแลกได้สำหรับตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่ตัวอื่นไม่แนะนำเนาะก็คือเอาตั้งแต่2ดาวขึ้นมายกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าคุณอัพฟรีตัวเนี้ยเฮ้ย boost กูตันไปแล้วอ่ะก็ไม่ต้องแลกถ้าตันอยู่แล้วก็ไม่ต้องแลกนะครับไปแลกอย่างอื่นเพราะว่า ID เริ่มต้นเนี่ยคุณต้องแลกทั้งหมดเลยครับเนี่ยตั้งแต่อันเนี้ยยาวลงมาก็แลกเหมือนกันแต่ ID full มันไม่ต้องแลกไงเพราะเศษพวกนี้มีเกินอ่ะคุณลองดูนะผมมีตั้ง 3,000 เห็นป่ะหรือเศษ2อ่ะเนี่ยมีตั้ง1,000คือมันเกินอยู่แล้วครับเกินอยู่แล้วเลยไม่ต้องแลกไงมันจะประหยัดเศษพวกนี้ไป นะส่วนค้อนใครอยากได้ก็แลกได้นะครับเพราะว่าหลังๆแม่งใช้เยอะนั่นเองนะฮะส่วน ID เริ่มต้นเนี่ยไอเนี้ยต้องแลกอันนี้ต้องแลกแต่อย่าง ID full แล้วไม่ต้องแลกเห็นไหมว่า EXP มันเยอะเกินไป ที่มันจะได้ใช้อยู่แล้วไงมันเลยไม่ต้องใช้แต่เงินเนี่ยแลกเหมือนกัน ยกเว้น EXP มันต่างกันตรงนี้ ID full ไม่ต้องแลก ID เริ่มต้นต้องแลก ยกเว้นแต่ว่าคุณจะ ไม่แลกก็ได้แต่ส่วนตัวผมว่าให้แลกเถอะเพราะว่า เวลมันร้อยไม่หมดอ่ะมัน ยังไงมันก็ต้องอัพอ่ะ <laughs> ครับยังไงต้องอัพอ่ะยิ่งถ้าคุณเล่นลงเรื่อยๆอ่ะเวลสัก60ขึ้นไปอ่ะ EXP จะเริ่มไม่ได้ใช้แล้ว70ไม่ได้ใช้แล้ว เอาเวลนะถ้าเวล60 70ขึ้นไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้แล้ว ในกรณีที่คุณลงอันเนี้ยตลอดเวลานะครับ ไอ้ Survivor ตรงเนี้ย ลงตลอดเวลาคุณจะไม่ต้องใช้แล้ว60 70แต่ถ้าคุณไม่ลงเลยขี้เกียจลงเอาว่าง่ายๆเหอะคุณก็ต้องใช้อยู่ดีเคลียร์นะอ่ะหวังว่าน่าจะจบทุกอย่างนะครับสำหรับการแลกของว่าแลกอะไรยังไงดีผมแบ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะส่วนที่เหลือก็ลองวิเคราะห์กันเองก็ได้ว่าจะแลกอันนี้ก่อนอันนี้หลังแล้วแต่สะดวกเพราะว่าเศษมันน่าจะได้พออยู่แล้วแต่ว่าสำหรับ ID เริ่มต้นอาจจะมาแลกสีดาวตรงนี้ไม่พอ คิดว่าไม่พอนะครับเพราะแม่งเศษมันเยอะเกินไปอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่จะต้องแลกด้วยเหมือนกันซึ่ง ID เริ่มต้นก็ไม่ต้องแลกนะครับ ID full คือแลกได้อย่างผมเนี่ยก็ต้องแลกแต่อาจจะแลกแค่อันนี้กับ3ดาวแต่ว่าทีหลังสุดอันนี้เอาแต่ไอเศษ3เนี่ยทีหลังสุดเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นไงเพราะ ID ผมมัน overboost จะ100อยู่แล้วอ่ะ ครับมันตันกันทุกตัวแล้วอ่ะมันเลยไม่ได้จำเป็นอ่ะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนแล้วกันนะครับ